ก็ครูมันฮอตจนหนูต้องแจ้งข้อหา สวัสดีครับคุณผู้ชมผม JorZaaa วันนี้จะมาสปอยหนังเรื่อง Wild Things เกมซ่อนกล หนังปี หนึ่งเก้าเก้าแปด เนื้อเรื่องจะเป็นยังไงไปฟังสปอยได้เลยครับ แนะนำตัวละครกันก่อนนะครับ คนแรกแซมลอมบาโด ตัวเอกของเรา เขาเป็นอาจารย์สอนเด็กมัธยมสุดฮอต คนที่สอง เคลลี่ เด็กสาวสุดเซ็กซี่ แอบปลื้มอาจารย์ตัวเอง สาม เลดูเคต ตำรวจผู้ตามสืบคดี สี่ ซูซี่ เด็กสาวมีปัญหาเข้ามาพัวพันกับคดีโดยที่เธอเนี่ยมีประวัติกับนักสืบดูเคตมาก่อน เพราะนักสืบเนี่ยยิงเพื่อนของเธอตาย เพราะเพื่อนของซูซี่มายุ่งกับผู้หญิงของดูเคตครับ ซึ่งซูซี่เนี่ยเห็นเหตุการณ์นั้น ดูเคตจึงจับซูซี่เข้าสถานดัดสันดาน โดยยัดข้อหาเรื่องยาเสพติดอีกด้วย เริ่มต้นกันที่โรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่ง อาจารย์แซมลอมบาโดสุดฮอต เขาเป็นที่ชื่นชอบของเด็กสาวเกือบทั้งโรงเรียน เรียกว่าสาวเกือบทั้งเมืองเลยดีกว่า โดยเคลลี่สาวสุดฮอตเนี่ยก็จ้องจะงาบอาจารย์อยู่ อาจารย์แซมนั้นมีงานอดิเรกคือการขับเรือ เขาตั้งชมรมล่องเรือขึ้นมา โดยมีลูกศิษย์ชายในชมรมหลายคน และยังมีลูกศิษย์คนหนึ่งที่บ้านไม่ได้มีเงินเยอะ แต่อาจารย์เนี่ยก็ยังชวนเขาเข้ามาชมรมด้วย คือดูเป็นอาจารย์ที่ดีคนหนึ่งเลยแหละ เคลลี่เข้ามาหาอาจารย์ ขออาสาไปล้างรถจี๊ปให้อาจารย์วันอาทิตย์นี้ เคลลี่ยังบอกอีกว่าวันนี้จริงๆแม่ของเธอต้องมารับแต่ไม่เห็นมา ก็เลยขอติดรถอาจารย์กลับไปด้วยนะ อาจารย์ก็ไม่ได้จะเล่นด้วยครับ แต่เด็กมันตื้อ เธอบอกว่าคงไม่ให้เธอเดินกลับคนเดียวนะ ถ้าเกิดมีอันตรายเกิดขึ้น อาจารย์แซมก็โอเคได้ แต่ก็ชวนเด็กชายในชมรมกลับไปด้วยอีกคนหนึ่ง ก็เลยกลายเป็นกลับสามคนไม่มีอะไรฉาวโฉ่ครับ แซมวนมาส่งถึงบ้านเคลลี่ เด็กมันก็ยั่วตลอดครับ แถมแม่เนี่ยยังใส่ชุดว่ายน้ำออกมาต้อนรับอาจารย์ ชวนอาจารย์เข้ามาหาอะไรดื่มอีกด้วย ก็คนมันฮอตนะครับ แต่แซมก็ไม่สนใจและขับรถออกไปทันที แล้ววันอาทิตย์ก็มาถึง เด็กสาวสองคนมาล้างรถจี๊ปให้อาจารย์ตามสัญญา แต่แซมเนี่ยไม่ได้อยู่คนเดียวครับ เขาอยู่กับแฟนสาวไฮโซที่เดินออกจากบ้านแล้วก็ขับรถเบนซ์กลับออกไป เด็กๆทั้งสองคนเนี่ยก็หมั่นไส้อิชนีรุ่นพี่เบาๆ ล้างรถไปฉีดน้ำเล่นกันจนเปียกไปหมด น่าตีจริงๆเลยครับเด็กพวกนี้ ล้างเสร็จรางวัลก็คือคูปองสำหรับเด็กที่ช่วยงานครู ระหว่างที่แซมเข้าไปหาคูปอง เคลลี่ก็ไล่เพื่อนของเธอกลับไป เคลลี่เข้ามาในบ้านในชุดเปียกปอนสุดเอ็กซ์ อาจารย์ก็กลืนน้ำลายเฮือกใหญ่ แล้วตัดภาพมาก็กลายเป็นเคลลี่ที่ร้องไห้เดินออกมาวิ่งกลับบ้านซะอย่างนั้น เคลลี่กลับบ้านมา เธอนั่งร้องไห้กับแม่และบอกว่าคิดถึงพ่อ คือพ่อของนางเนี่ยฆ่าตัวตายไป และนางก็บอกความจริงกับแม่ว่า เธอเนี่ยโดนอาจารย์แซมข่มขืน เอ้า งงดิครับก็เห็นมายั่วเองอยู่ๆบอกว่าแซมข่มขืนซะอย่างนั้นเรื่องแบบนี้คนเป็นแม่ได้ฟังก็ต้องปกป้องลูกสาวตัวเองอยู่แล้วครับเธอไปโรงพักแจ้งความทันทีแม่ของเคลลี่นั้นเคยเป็นกิ๊กกับแซมอยู่เรียกว่าเป็นคู่ขาดีกว่าดังนั้นเธอจึงยิ่งแค้นหนักมากกิ๊กเก่ามาข่มขืนลูกสาวตัวเองตำรวจก็สอบปากคำเคลลี่ได้ใจความว่าอาจารย์เนี่ยเข้ามาลูบไล้ตัวเธอแล้วเธอก็ไม่ได้ขัดขืนเพราะคิดว่าเขาเป็นคนดีตำรวจสาวก็เลยถามว่าแล้วมีเพศสัมพันธ์กันไหมเธอบอกว่าใช่แล้วอยู่ดีๆเนี่ยอาจารย์ก็หยุดทำแล้วบอกว่าไม่ต้องห่วงฉันเนี่ยไม่ถึงจุดสุดยอดหรอกไม่มีเด็กสาวคนไหนที่ทำให้ฉันถึงจุดสุดยอดได้พามตำรวจสาวได้ฟังตอนแรกก็ยังไม่ปักใจเชื่อเคลลี่ครับคิดว่าเธอเนี่ยอาจจะโกหกเพราะโกรธที่แซมปฏิเสธเธอมากกว่าหลังจากวันนั้นข่าวลือก็สะพัดคนเป็นอาจารย์อย่างแซมเนี่ยมีข่าวข่มขืนลูกศิษย์ก็อยู่ยากละครับชมรมแล่นเรือก็เหลือนักเรียนแค่คนเดียวแซมเข้าใจดีครับถ้าเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นไม่มีทางที่เขาจะได้กลับไปเป็นครูอีกแล้วเรื่องแบบนี้จะเป็นชนักติดหลังเขาไปตลอดชีวิตแล้วแซมก็ต้องไปหาทนายความซึ่งก็ไม่มีทนายคนไหนอยากจะสู้คดีกับแม่ของเคลลี่เลยเพราะแม่ของเคลลี่เธอเป็นคนรวยและมีอิทธิพลมากในเมืองแต่มีอยู่คนหนึ่งครับที่ยอมรับงานทนายเคนโบเดนแซมเล่าให้เขาฟังว่าเขาโดนข้อหาคดีข่มขืนแต่ความสัมพันธ์ของเขากับเคลลี่นั้นเป็นแค่อาจารย์กับลูกศิษย์เท่านั้นทนายก็บอกว่างั้นก็ไม่ต้องกังวลอะไรคืนนั้นระหว่างที่แซมขับรถกลับบ้านก็โดนคนของแม่เคลลี่ขับเบียดรถตกข้างทางแล้วลงมากระทืบแซมซ้ำอีกแถมบ้านของแซมที่ผ่อนอยู่ยังผ่อนกับธนาคารที่แม่ของเคลลี่เป็นกรรมการอีกก็โดนบีบทุกทางครับชีวิตพังยับแต่ความหวังยังมีทนายของแซมก็ไม่ธรรมดาเขาบอกจะเล่นเรื่องเคลลี่หนีออกจากบ้านหลังจากที่พ่อเธอฆ่าตัวตายแล้วไปเสพโคเคนเกินขนาดก็คือประวัติเธอไม่ดีนั่นเองในขณะที่แซมเนี่ยประวัติขาวสะอาดและได้รับเลือกเป็นครูดีเด่นแห่งปีด้วยตัดมาที่คู่หูนักสืบซูซี่เด็กมีปัญหาเธอโทรเรียกให้พวกเขามาเพื่อจะแจ้งว่าเธอเนี่ยก็เคยโดนแซมลอมบาโดข่มขืนเมื่อปีก่อนครับคือพอมีเรื่องเคลลี่เกิดขึ้นเธอก็เลยแจ้งความเรื่องของเธอบ้างเธอโดนทำแบบเดียวกับที่เคลลี่โดนเลยโดนขืนใจสักพักก็หยุดแล้วก็บอกว่าไม่มีเด็กสาวคนไหนที่ทำให้ฉันถึงจุดสุดยอดได้ และก็มาถึงวันที่ต้องไปขึ้นศาลเคลลี่เนี่ยก็ให้ปากคำไปร้องไห้ไปด้วยว่าก่อนที่จะโดนเนี่ยเธอบอกให้อาจารย์หยุดแต่เขาก็ไม่หยุดคณะลูกขุนก็เห็นใจเธอถึงคราวของซูซี่บ้างเธอนั้นดูเป็นเด็กมีปัญหามากแม้กระทั่งท่านั่งในศาลยังดูไม่ถูกกาลเทศะทนายฝั่งแซมก็เริ่มซักเธอโดยสรุปก็คือตอนที่เธอเคยไปขโมยของในซูเปอร์เธอก็โทรให้แซมมาช่วยและแซมยังไปแทนพ่อแม่ของเธอในงานประชุมผู้ปกครองของซูซี่อีกก็เหมือนว่าแซมนั้นเป็นอาจารย์ที่ดีแก่เธอเสมอทีนี้พอเกิดเรื่องข่มขืนเมื่อปีก่อนตามที่ซูซี่แจ้งความ หลังจากนั้นเธอถูกจับในข้อหาครอบครองยาเสพติดเธอยังโทรหาแซมให้มาช่วยอีกด้วยถึงแซมจะไม่ได้ไปช่วยตอนนั้นก็ตามครับแปลว่าถ้าเธอโดนข่มขืนจริงเนี่ยเธอจะต้องไม่กล้าโทรไปขอความช่วยเหลือจากเขาแล้วดังนั้นทนายก็กดดันเธอต่อครับว่าคงโกรธที่เขาไม่ไปช่วยทำให้โดนส่งไปสถานดัดสันดานหกเดือนใช่ไหมแล้วรู้ใช่ไหมถ้าโกหกเรื่องนี้เนี่ยจะต้องโดนส่งกลับไปอีกแน่นอนโดนกดดันหนักๆเข้าซูซี่ก็สติแตกเปิดเผยความจริงทั้งหมดออกมาว่าแซมลอมบาโดเนี่ยไม่ได้ข่มขืนเธอรวมถึงเคลลี่ด้วยทั้งหมดเนี่ยเป็นแผนของเคลลี่เธอบอกต่อว่าใช่เธอแค้นเขาที่เขาเนี่ยไม่ยอมอยู่ช่วยเธอเรื่องยาเสพติดแล้วพอเคลลี่วางแผนให้เธอทำเธอก็เลยโอเคซึ่งเคลลี่เนี่ยโกรธอาจารย์ด้วยเคลลี่หลงรักเขาหนุ่มในฝันนับตั้งแต่พ่อของเธอตายแต่พอรู้ว่าอาจารย์เนี่ยมีอะไรกับแม่ของเธอก็เลยวางแผนนี้ขึ้นหลังเปิดเผยเรื่องทั้งหมดเคลลี่ด้วยความโมโหโดนหักหลังก็บุกเข้าไปปาแก้วน้ำใส่ซูซี่วุ่นวายกันทั้งศาลแบบนี้เขาเรียกคดีพลิกครับแซมชนะคดีดังนั้นเขาจะได้รับเงินจากแม่ของเคลลี่เป็นจำนวนสองร้อยห้าสิบล้านบาทเงินปลอบใจที่ทำให้ชีวิตของเขาพังแซมมาเก็บของที่โรงเรียนเขาเจอเคลลี่ก็เลยทักทายเธอแต่เคลลี่ไม่เล่นด้วยปาหนังสือใส่และต่อว่าเขาว่าเงินที่เขาได้ไปเนี่ยมันคือเงินทรัสต์ที่จะตกเป็นของเคลลี่ตอนแม่เสียชีวิตแต่เงินนั้นมันตกเป็นของแซมหมดแล้วเคลลี่ก็เลยอาละวาดทำข้าวของแซมแตกและโดนลากตัวออกไป คืนนั้นแซมกลับมาที่ห้องเช่าเก่าๆของเขาและเขาพบเคลลี่ยืนอยู่ในห้องน้ำเธอเดินออกมาพร้อมมือข้างหนึ่งเหมือนถือปืนอยู่ในผ้าขนหนูและถามเขาว่าได้เงินแม่ไปแล้วสินะเท่าไหร่ล่ะแซมบอกเธอว่าเธอก็รู้อยู่ว่าเท่าไหร่แล้วเคลลี่เนี่ยเปิดผ้าขนหนูออกมาก็เป็นขวดแชมเปญพร้อมทั้งกระโดดกอดแซมแผนสำเร็จแล้วจ้า แล้วเซอร์ไพรส์ไปอีกซูซี่ก็เดินออกมาฉลองด้วยอีกคนสรุปแล้วคือเรื่องทั้งหมดเนี่ยเป็นแผนที่ทั้งสามคนวางแผนกันคือเคลลี่เนี่ยอยากจะได้เงินก้อนนั้นแต่เนื่องจากมันเป็นเงินทรัสต์เธอต้องรอให้แม่ของเธอตายก่อนเงินถึงจะตกมาถึงเธอดังนั้นพวกเขาจึงวางแผนเพื่อเอาเงินนั้นมาใช้กันแต่แซมซีเรียสครับเพราะพวกเด็กๆทั้งสองเนี่ยไม่ทำตามแผนการมาเจอกันแบบนี้เสี่ยงทำให้แผนแตกแล้วโดนจับได้แต่ไหนๆก็มาแล้ว threesome กันสักหน่อยเป็นไง ตัดมาทางด้านนักสืบดูเคสเขาเนี่ยสงสัยว่าเรื่องนี้มันไม่ชอบมาพากลเพราะแซมหนี้ท่วมหัวแฟนคนก่อนหน้าก็เป็นไฮโซแล้วยังมีการโอนเงินจากบัญชีไปยังที่ต่างๆอีกด้วยดูเคสสงสัยว่าเป็นแผนของพวกเขาทั้งสามคนดังนั้นเขาเลยมาตามสืบมาหลอกถามเคลลี่เคลลี่ตอนแรกก็กังวลแต่ก็ไม่ได้เปิดเผยไตใดๆนักสืบดูเคสมาหาซูซี่ต่อแต่ซูซี่ก็ไม่ได้เปิดเผยไตใดๆเช่นกันแต่ตอนกลับดูเคสทิ้งระเบิดไว้ว่าระวังเคลลี่กับแซมเชิดเงินหนีไปสองคนก็แล้วกันเพราะซูซี่นั้นเป็นส่วนเกิน ซูซี่ได้ยินดังนั้นเธอก็เริ่มกังวลจึงมาหาเคลลี่โดยที่นักสืบดูเคสตามมาแอบถ่ายอีกด้วยแซมโทรมาหาพวกเธอครับและบอกให้ใจเย็นๆอย่าให้นักสืบดูเคสมาปั่นหัวได้หลังจากวางสายซูซี่เนี่ยก็ยังไม่ไว้ใจเคลลี่เถียงๆกันฟาดกันสักสองฉาดเคลลี่ก็ลากซูซี่ลงไปตบในสระแต่ฟัดฟัดกันสักพักครับสองสาวก็อารมณ์ขึ้นเลยได้เรื่องกันในสระอีกรอบดูเคสที่ได้คลิปหลุดของเธอทั้งสองคนมาก็โดนหัวหน้าเนี่ยบอกให้หยุดเปิดอย่าเปิดที่นี่แล้วส่งคลิปมาเดี๋ยวนี้จะกลับบ้านไปดูต่อไม่ใช่ครับคือดูเคสเนี่ยเริ่มล้ำเส้นแล้วไปบุกรุกบ้านของครอบครัวเคลลี่หัวหน้าก็เลยสั่งให้เขาหยุดตามเรื่องนี้ซะเพราะคดีมันจบไปแล้วหลังจากนั้นเคลลี่กับซูซี่สองสาวเนี่ยพากันมาปาร์ตี้ริมหาดต่อโดยที่ซูซี่ก็เมายับยับแล้วแซมก็ปรากฏตัวคือมันเป็นแผนของแซมกับเคลลี่ครับที่ลากซูซี่มาที่ริมหาดจะได้กำจัดตัวหารไปหนึ่งอีกทั้งยังเพื่อความปลอดภัยเผื่อว่าซูซี่จะหลุดปากอะไรออกไปแซมบอกกับเคลลี่ให้ไปเอาของในรถมาแล้วเขาก็พาซูซี่ที่เมายับไปทุบให้ตายแล้วเอาศพขึ้นหลังรถและขุดหลุมฝังศพเธอในป่าลึกวันถัดมานักสืบทั้งสองคนมาตามหาซูซี่ก็แน่นอนไม่เจอละครับดูเคสไปสืบจากเพื่อนชายในโรงเรียนและเด็กคนนั้นก็พาดูเคสมาแถวสถานที่เกิดเหตุเพราะมันเป็นจุดที่เด็กๆชอบนั่งเล่นกันที่นี่และดูเคสก็พบหลักฐานบางอย่างเป็นคราบเลือดกับฟันตกอยู่แถวนั้นเขาจึงเรียกหน่วยเก็บหลักฐานมาจัดการดูเคสยิ่งมั่นใจว่าจะต้องเป็นแซมแน่ๆและเคลลี่จะเป็นรายต่อไปทางด้านนักสืบสาวมาตามสังเกตแซมแซมรู้ตัวก็เลยเข้ามาคุยกับเธอนักสืบเลยบอกกับเขาว่าซูซี่หายตัวไปแซมก็เลยให้เธอดูแฟ้มประวัติของเคลลี่ที่มีอารมณ์รุนแรงและเคยขู่ฆ่าคนมาแล้วสองคนจากท่าทีและข้อมูลทำให้นักสืบสาวคิดว่าแซมนั้นบริสุทธิ์เธอก็เลยปล่อยเขาไปเพราะแซมเตรียมจะเดินทางไปเที่ยวใช้ตังแล้วส่วนดูเคสที่มาดูความปลอดภัยของเคลลี่เขารู้ผลเลือดว่าเป็นของซูซี่และคู่หูก็โทรมาบอกว่าปล่อยแซมไปแล้วทำให้ดูเคสเข้าไปบ้านของเคลลี่ทันทีซึ่งเคลลี่เนี่ยกระสับกระส่ายอยู่ในห้องเพราะกลัวความผิดทั้งสมรู้ร่วมคิดในเรื่องเงินกับฆ่าคนพอดูเคสเข้าบ้านมาเธอก็เลยแตกตื่นมากแล้วก็มีเสียงปืนดังขึ้นสามนัดดูเคสวิสามัญเธอเข้าให้แล้วตัดภาพมาดูเคสอธิบายให้ตำรวจคนอื่นฟังว่าเคลลี่เนี่ยเตะพามาเขาและหันปืนมายิงเขาหนึ่งนัดเข้าที่ไหล่เขาก็เลยต้องยิงสวนไปเขาบอกกับคนอื่นอย่างเศร้าๆว่าเขาต้องการปกป้องเธอแต่หลังจากเหตุการณ์นี้ดูเคสฆ่าเด็กตายเป็นครั้งที่สองแล้วครั้งแรกคือเพื่อนของซูซี่นั่นเองดังนั้นคณะกรรมการจะไม่ให้เกิดอีกเป็นครั้งที่สามคือการยิงป้องกันตัวเนี่ยไม่ใช่ประเด็นแต่ดูเคสขัดคำสั่งหัวหน้าทำให้เด็กสาวต้องตาย นอกจากนั้นฟันและคราบเลือดที่พบยังเป็นของซูซี่จริงๆแล้วยังพบคราบเลือดบนรถของเคลลี่อีกด้วยก็เลยนำมาสู่ข้อสรุปจากตำรวจว่าซูซี่เนี่ยโดนเคลลี่ฆ่าแปลว่าสิ่งที่ดูเคสคิดว่าแซมเป็นคนทำนั้นก็ผิดดูเคสโดนไล่ออกแล้วจะไม่ได้เงินบำนาญอีกด้วยชีวิตพังไปอีกคนหนึ่งตัดมาทางด้านแซมนั่งชิลอยู่ริมหาดโปรยเสน่ห์ให้สาวอีกต่างหากเขากลับมายังห้องพักและพบว่ามีคนมาอาบน้ำอยู่ในห้องของเขาเปิดประตูมาก็เจอนักสืบดูเคสดูเคสหันมาทักทายกับเขาว่าว่าไงหุ้นส่วนพามแซมนั้นบอกกับดูเคสว่าเคลลี่เนี่ยไม่น่าจะต้องตายดูเคสทำเกินกว่าเหตุแค่ให้ถูกจับข้อหาฆ่าซูซี่ก็พอแล้วดูเคสนั้นมาเพื่อจะมารับส่วนแบ่งจากแผนทั้งหมดแต่แซมก็บอกว่าธนาคารบอกว่าต้องใช้เวลาสองวันเพื่อทำการโอนเงินก็เลยชวนดูเคสไปล่องเรือฆ่าเวลาสักวันสองวันระหว่างที่เศรษฐีทั้งสองมาล่องเรือกันแซมก็ให้ดูเคสไปดูว่าผ้าใบเนี่ยมันติดอะไรและแน่นอนครับถ้าทุกคนเดาได้ระหว่างที่ดูเคสดูให้แซมก็เลยหักเรือทำให้ดูเคสตกทะเลไปแต่ยังไม่จบครับดูเคสยังเกาะเชือกอยู่เขาปีนขึ้นเรือมาได้แล้วก็มาซัดกับแซมแซมโดนทุบหน้าคว่ำไปแล้วก็มีคนยิงฉมวกปักขาดูเคสดูเคสร้องเสียงหลงปรากฏว่าคนยิงเนี่ยเป็นซูซี่คือจะพลิกกี่รอบอะครับเนี่ยระหว่างที่เธอกำลังบรรจุกระสุนอีกครั้งดูเคสก็ขอร้องให้แซมช่วยแต่ช่วยไม่ได้ละครับแซมบอกว่าดูเคสเนี่ยไม่น่าฆ่าเคลลี่รวมถึงเพื่อนเก่าของซูซี่ด้วยแล้วซูซี่ก็ยิงฉมวกใส่เขาอีกครั้งคราวนี้ปักกลางใจตกลงไปกลางทะเลทันทีหลังเสี้ยนหนามหมดเกลี้ยงซูซี่ไม่ได้ตายจริงๆเธอชงเหล้ามาฉลองกับแซมตอนแรกเนี่ยแซมก็ลังเลไม่กินเหล้าเพราะมันพริกเยอะเกินเขาเริ่มระแวงแล้วแต่ซูซี่บอกถ้าแซมตายเนี่ยเขาจะทำยังไงกลางทะเลจะร่องเรือกลับยังไงแซมคิดว่าเออก็จริงว่ะก็เลยดื่มเหล้านั้นไปแต่ครับถ้าเดากันได้อีกแล้วเหล้าผสมยาพิษและแซมก็ตายไปอีกหนึ่งซูซี่ล่องเรือกลับฉิวเลยขึ้นฝั่งมาพบกับทนายของแซมทนายนำเงินสดและเช็คมาให้แก่ซูซี่เป็นอันว่าสุดท้ายเหลือเศรษฐีคนเดียวก็คือซูซี่นั่นเอง ยังครับยังไม่จบตอนท้ายของหนังเนี่ยเฉลยเรื่องราวต่างๆมีข้อมูลหนึ่งที่นักสืบสาวทราบมาจากเพื่อนบ้านของซูซี่พบว่าซูซี่นั้นมี ไอ คิว สูงถึงสองร้อยกว่าๆแล้วเรื่องราวทั้งหมดก็คือมันเริ่มมาจากแซมกับเคลลี่ที่เคยเล่นยาและมีเซ็กกันมาก่อนซึ่งซูซี่นั้นมีภาพแบล็กเมย์ของเขากับเคลลี่เธอก็เลยหลอกใช้แซมเพราะแซมไม่ยอมมาช่วยตอนซูซี่โดนจับเข้าสถานดัดสันดานซูซี่ก็เลยวางแผนทั้งหมดกับแซมโดยให้แซมเนี่ยไปชวนดูเคสแล้วดูเคสก็เข้าใจว่าแซมกับเขาเนี่ยคือสองคนสุดท้ายแล้วเรื่องราวทั้งหมดก็เกิดขึ้น สรุปแล้วแผนที่วางไว้ทั้งหมดของซูซี่ เคลลี่มีความสำคัญเพราะแม่ของเธอรวยมาก ต้องหลอกให้เธอแพ้คดี ส่วนดูเคสบทบาทของเขาก็คือจะเป็นคนตามสืบและยัดข้อหาให้เคลลี่ แต่เขาทำเกินกว่าเหตุคือฆ่าเธอทิ้ง และบทบาทของแซมคือเขาเป็นกิ๊กกับเคลลี่ ภาพลักษณ์ดียังไงก็ชนะคดีได้ จบครับผม โอเค ดูจบคลิปแล้วใครงงขอให้ยกมือขึ้น ก็พูดคุยกันได้นะครับว่าคิดเห็นอย่างไรกับหนังเรื่องนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ